รีวิวรวบรัดค่ะ จะพาเพื่อนๆมาชมโรงแรมนะคะ ที่มีชื่อว่า Tazawako Lake Resort ก็มีเสื้อคลุมสำหรับชุดยูกาตะนะคะ ที่โรงแรมเนี่ยไม่มีห้องที่ลงท้ายด้วยเลข 4 เนาะเขาจะเป็นของ DSC นะคะ ผู้ชายผู้หญิงนะคะ เคเบิลนะคะ พวกสายชาร์จต่างๆ ใหญ่นะ ในความรู้สึกสาวแซ่บคือมันใหญ่อุณหภูมิ 12 องศา ก็เป็นบุฟเฟ่ปู แต่ปูที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเป็นปูแบบเย็นๆเนาะ โอ้ สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้สาวแซ่บก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรวบรัดค่ะ จะพาเพื่อนๆมาชม โรงแรมนะคะ ที่มีชื่อว่า Tazawako Lake Resort นะคะ อยู่ที่จังหวัดอาคิตะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ พอเราปิดประตูเข้ามานะคะ ก็เราจะเจอนี่ด้านนี้นะคะด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นที่แขวนผ้านี่เสื้อสาวแซ่บเองเขาก็จะมีไม้แขวนให้ แล้วก็มีเสื้อคลุมสำหรับชุดยูกาตะนะคะ อันนี้เขาก็จะมีแปรงให้นะคะ มีที่ฉีดอันนี้เนาะก็เป็นสเปรย์เนี่ยค่ะ ก็เป็นชื่อเลยนะคะ Tazawako Lake Resort and Onsen เขามีออนเซ็นด้วยสาวแซ่บลืมพูดออนเซ็นนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีไม้ช้อนรองเท้าให้ มีที่ ขัดรองเท้านะคะ อันนี้รองเท้าสาวแซ่บเอง ส่วนอันนี้ก็คือเป็น slipper นะคะ ที่เราสามารถใส่ลงไปรับประทานอาหารได้ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้อง 402 นะคะ พอขึ้นลิฟต์มาก็อยู่ตรงนี้เลย อันนี้เป็นชั้น 4 เพื่อนๆจะเห็นว่าที่โรงแรมเนี่ยไม่มีห้องที่ลงท้ายด้วยเลข 4 เนาะ 401 02 03 แล้วก็ 06 07 09 เลยแปลกมาก นี่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ย ก็ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ อันนี้เป็น ห้องน้ำ ที่ฉีดก้นนะคะ เป็นระบบหมุน อันนี้ก็คือกดแล้วก็อันนี้ เลือกเอานะคะ ส่วนนี้ก็เป็น complimentary เนาะที่เขามีให้ ประมาณนี้นะคะ ชอบหัวแบบนี้ดีงามไม่ต้องผสมน้ำเอง แต่อันนี้ค่ะก็ใช้คู่กับฝักบัวนะคะ ฝักบัวคืออยู่นี่เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือก๊อกอยู่ตรงนี้นะ ส่วนเครื่องใช้ต่างๆ เขาจะเป็นของ DSC นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย อันนี้คือดีมาก ในบรรดาที่เคยใช้ตามโรงแรมนะคะ เราไม่สามารถซื้อที่ร้าน DSC ได้นะคะ อันนี้เขาขายเฉพาะในเครือโรงแรมเท่านั้นนะ ทุกวันนี้ก็ยังตามหาอยู่จะซื้อที่ไหนดี โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ พอเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอตะกร้าน้อยๆ2ใบ อันนี้ก็เป็นเซตตะกร้าสำหรับที่จะไปออนเซ็นนะคะ เขาก็จะมีผ้าขนหนูผืนเล็ก ผ้าขนหนูผืนใหญ่ แล้วก็มีถุงให้ด้วยนะคะ นี่ไว้ใส่ผ้าเปียก แต่ตอนก่อนขึ้นมานะคะ ตรงบริเวณล็อบบี้เนี่ย เราก็สามารถเลือกยูกาตะของเราได้นะ เขาก็จะมีผู้ชาย ผู้หญิงนะคะ เราก็สามารถเลือก มีหลากหลายสีเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีโอบินะคะ ให้เราหยิบเนาะ อันนี้ก็มีเส้นเล็ก เส้นใหญ่ก็มีนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ที่สำคัญเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือเขาแบ่งตามไซส์ค่ะ มี S M L แล้วก็ LL ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ตัวใหญ่ก็ไม่ต้องกลัว แม้กระทั่งของเด็กเนี่ย เขาก็มี napkin ให้ด้วยนะ แบบดีงามมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีตู้เซฟให้ด้วยเนาะ เราก็สามารถเอาของมีค่าของสำคัญนะคะ ใส่ตู้เซฟไว้ แต่จริงๆ โรงแรมที่ญี่ปุ่นก็ค่อนข้าง safety นะ แล้วก็อันนี้นะคะก็มีปลั๊ก แล้วก็เป็นกระจกนะคะ นี้สาวแซบเอง ถัดมาตรงนี้พี่อบลุงนะคะ โซนนี้นะคะก็เป็นโซนว่างๆ ซึ่งเราสามารถนั่งทำงานก็ได้ วางของต่างๆก็ได้เหมือนที่เราวางอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเละเทะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างที่เคยรีวิวนะคะ โรงแรมญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีสวิตช์ตัวนี้เนาะ ก็ถ้าเรากดก็ตู้เย็นเนี่ยทำงาน เดี๋ยวเรามาดูซิว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ตู้เย็นนะคะ มีน้ำค่ะ ซึ่ง <laughs> น้ำเราเอามาเองนะ ก็เขาก็แช่ อันนี้เป็นถังน้ำแข็งนะคะ เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็มีกระติกน้ำร้อนนะคะ มีพวกชาต่างๆนะคะ ไม่มีกาแฟ อันนี้เป็นถังขยะ แล้วก็มีเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งนะคะ อันนี้คือ โอ้ ดีงาม มี Mobile Device Cable นะคะ พวกสายชาร์จต่างๆเนาะ อันนี้สำหรับโทรศัพท์ ด้านบนนะคะ ด้านบนเขาก็จะมีโทรศัพท์ มีแบบสมุดโน้ตนะคะ อันนี้ ถ้าปิดก็คือไฟปิด อันนี้เราเปิดไว้ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะคะ ที่ดีงามมากๆเลย 99.9% ไวรัสนะ ก็เป็นDOAir ก็คือเอาไว้ฉีดเนี่ยแหละ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมักจะมีไอเทมแบบนี้ออกมาในช่วง2 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ฉีดผ้าม่านเอยฉีดเสื้อผ้าฉีดอะไรต่างๆนานานะ เพื่อเป็นการแบบ ป้องกันไวรัสนะ ก็ที่นี่เขามีให้ดีงามมากๆ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น มีสาย USB มีช่องเสียบ USB มีปลั๊ก โอ้ โรงแรมนี้ปลั๊กเยอะมากๆ แล้วก็มีไดร์เป่าผมนะคะ ขอเดาว่าน่าจะเป็น ตรงนี้ก็เป็นไดร์เป่าผมนะคะ ก็เป็น Panasonic จริงๆด้วย ก็เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ ที่โรงแรมหลายๆโรงแรมเนี่ยก็ใช้ ตัวนี้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นผ้าม่าน มีที่ตากผ้านะคะ เวลาเราไปออนเซ็นเนาะ ผ้าเปียกเราก็มาตากไว้ตรงนี้ ก่อนไปถึงเตียงนอนนะคะ เตียงนอนเนี่ยจะเป็นแบบ twin นะคะ ก็เป็นเตียงแยกจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง เขาก็จะมี มันจูนะคะ นี่ วางไว้ให้ เพราะว่า เวลาที่ไปแช่ออนเซ็นเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาก็มากินมันจูกับชาร้อน มันก็จะ feel good นะคะ <laughs> รู้สึกดีเขาบอกคนญี่ปุ่นนะ ทีวีจอใหญ่มาก แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศนะคะ ด้านนี้ก็เป็นเตียงค่ะ ซึ่งเตียงแบบใหญ่นะ ในความรู้สึกสาวแซ่บคือมันใหญ่ แล้วก็เป็นเตียง twin ก็ได้พื้นที่เพิ่มขึ้น ส่วนหัวเตียงก็จะมีโคมไฟสวยงามมีความอาร์ต เดี๋ยวเราไปดู บริเวณหัวเตียงว่ามีอะไรบ้าง มีปลั๊ก2จุดนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับ เปิดปิดไฟได้นะคะ ห้องนี้เป็นห้อง non smoking นะคะ ก็ไม่สูบบุหรี่เนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเครื่องทำความร้อนนะคะ เป็นฮีเตอร์ ซึ่งปกติอะเราไม่ค่อยเจอเครื่องแบบนี้ มากนักในโรงแรม แต่จะไปเจอที่ยุโรป แต่ในญี่ปุ่น เพิ่งเห็นครั้งแรก
เพราะมันเป็นเมืองหนาวไงหนาวแบบยุโรป
ใช่ พี่อบลุงบอกว่าเนื่องจากอาคิตะเนี่ยเป็นเมืองที่มีหิมะตกนะคะ เป็นเมืองหนาวของญี่ปุ่น ก็ อากาศหนาวอ่ะมีตลอดทั้งปีแน่นอน ถึงแม้หน้าร้อนก็อาจจะแบบว่าสบายๆนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยต้องมีเจ้าฮีเตอร์นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอากาศนิดนึงนะคะ วันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามากับฝนนะ ก็อุณหภูมิ 12 องศานะคะ ก็ถือว่าเย็นเลยทีเดียว เพราะว่าสาวแซบเนี่ยวันนี้ใส่เสื้อแขนยาว ใส่กางเกง แล้วก็ใส่เสื้อบล็อกเทคนะคะ แล้วก็เจอฝนด้วย ดังนั้นอากาศก็ค่อนข้างเย็น ฮีเตอร์จึงจำเป็นนะคะ นี่ก็คือเป็นเครื่องแบบนี้นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นราคาโรงแรมที่เรามาพักนะคะ Tazawako Lake Resort and Onsen นะคะ ก็คือเป็นห้องเดียวกันกับที่เราพักเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าห้อง twin ใช่ไหม
Standard Twin Non Smoking ก็น่าจะเป็นห้องดีห้องนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
จาก 40,000 เยนเหลือ 13,000ก็ประมาณสัก เท่าไหร่ 4,000
ใช่ 4,000 นิดๆนะคะห้องนี้ก็มีฟรี
อืม
Wi-Fi รวมอาหารเช้าด้วยเนาะ
breakfast อืม อ๋อ นี่มี dinner include ด้วย
มีดินเนอร์ของเรารวมดินเนอร์ด้วยใช่
ก็จะ 20,000ใช่ไหมก็ประมาณสัก
ก็จะ 22,000ใช่
6,000 นิด
6,000 นิดๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาดินเนอร์ก็ 14,000
ๆอื ม
ก็รวมดินเนอร์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูดินเนอร์กัน
ใช่ เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยใช่ไหมได้ข่าว
ใช่ จริง ๆ คือสาวแซ่บเคยมาพักโรงแรมนี้แล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ทำรีวิวนะ เดี๋ยววันนี้จะลองรีวิวให้เพื่อนๆดู คือที่นี่เขาก็มีห้องที่เป็นเสื่อทาตามิด้วย แล้วก็เป็นแบบ western ด้วยนะคะ
อ๋อมี western ด้วย
ใช่ แล้วแต่ว่าเราแบบชอบแบบไหน
คือทาทามิเหมือนจะแพงด้วยนะ16,000
อืม
กลายเป็นว่าทาทามิแพงกว่า
ใช่ คนญี่ปุ่นชอบแบบเสื่อทาตามิ แล้วเขาก็มีออนเซ็นนะ แต่ว่าออนเซ็นเราคิดว่าเขาไปรีวิวไม่ได้นะคะ
อ๋อมีแบบ Japanese Westerner รวมกันได้ด้วยนะแต่ใหญ่มากปีสอง
อืม ใช่
กลับมาแล้วนะครับสำหรับการรีวิวความลื่นของผ้าและความนิ่มความแข็งของหมอน ก็จะบอกว่าที่นี่ดีมากนะให้ถึง4เกือบ5เต็ม4กว่าๆเพราะว่า smooth มากไม่สาก เตียงก็ไม่ถึงกับ smooth มากแต่ก็ไม่สาก หมอน โอเค smooth ครับ เทียบเท่าโรงแรมแบบ ความลื่นนี่ระดับ น่าจะ4ดาว5ดาวเลยนะ
อืม
ถือว่า ไม่ธรรมดาของโรงแรมนี้ ให้ความลื่นได้ดีมาก
อืม
ครับก็มีหมอน2ใบนะไม่ต้องขอ ก็เป็นหมอนแบบ
อ๋อห
อายุวัฒนะ
มอนสุขภาพนอนดีนะแบบนี้นอนแล้วไม่ค่อยตกนะคะ
ส่วนอันนี้เป็น
เป็นหมอนกอด
น่าจะ หมอนกอดละ
อืม
อันนี้ก็เป็นหมอนเก้าอี้ด้วย
หมอนกรุบกริบเอาไว้อิง
โอเคครับ หมดแค่นี้การรีวิว เดี๋ยวไปรออาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าอีก
ใช่ <laughs> คือโรงแรมเนี้ยเรามีอาหารเย็นที่เป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าก็บุฟเฟ่ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนเช้าอ่ะเราจะมีเวลารีวิวเยอะหรือเปล่า แต่ไงก็จะดูตามสถานการณ์ละกันเนาะโอเค เดี๋ยวไปติดตามชมตอนรับประทานอาหาร
ส่วนออนเซ็นรีวิวให้ไม่ได้นะต้องมาเอง
ใช่
ครับโอเคครับ
ตอนนี้นะคะสาวแซบก็อยู่ที่บุฟเฟ่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆดูอาหารเขาเนี่ยอลังการงานสร้างมาก โดยเฉพาะน้องปู นี่นะคะ ไม่ได้กินปูแบบนี้นานมากแล้วนะ ก็เป็นบุฟเฟ่ปูแต่ปูที่ญี่ปุ่นน่ะเขาจะเป็นปูแบบเย็นๆเนาะจะไม่กินแบบร้อนเหมือนอย่างบ้านเรานะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาไม่มีน้ำจิ้มนะคะ ก็คือกินสดๆเลยได้เห็นรสชาติของปูที่แท้ทรูนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีอาหารนานาชาติเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่มีอาหารไทยนะ ก็เป็นอาหารญี่ปุ่น เป็นแบบผักดองญี่ปุ่น ซึ่งเราก็ตักในส่วนที่เราชอบแน่นอนค่ะ มีไทยใช้เท้าลมควันนะคะ มีผักดอง มีปลาแซลมอนลมควัน ปลาดิบก็มีนะคะ อันนี้อาจจะดูไม่น่ากินนิดนึง เพราะว่าตักมาหลายๆอย่างเนาะ มีหมู มียำเขาเรียกอะไร ยำแมงกะพรุน มีมะเขือม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นปลาฮาตะฮาตะส่วนตัวแบบกินแล้วรู้สึกชอบก็เลยวันนี้กินซ้ำนะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีอาหารจีนด้วยนะคะ อาหารจีนอันนี้โฮยโกโร่นะคะ ก็คือเป็นหมูผัดกับผักเนาะซึ่งผัด2ครั้งใช่ไหมพี่โอ๊ค
อืม
แล้วนอกจากนี้เขาก็ยังจะมีพวกของทอดอันนี้ก็คือเป็นโคโรเกะครีมปูนะคะ
เดี๋ยวฝั่ง
ของพี่โอ๊คล่ะ
แซลมอนนะครับของโปรด โอ โซบะ เนื้อย่าง ขนมจีบ
โอเค อันนี้นะคะ จะชิมอะไรดีอะชิมอันนี้ก่อนละกัน อันนี้เป็นแบบอาหารพื้นบ้านนะคะ ของเขาก็คือเป็นปลาฮาตาฮาตะเขาทอดแล้วก็ราดซอสนะ ซอสมันจะมีความเปรี้ยวๆ ไม่เคยกินแบบราดซอสนะ
อืม
เคยกินแต่แบบทอดเป็นเทมปุระนะคะ เดี๋ยวลองชิมดู
อืม
เป็นปลามาแบบเย็นๆอะ
อืม
ตัวปลาอร่อยไม่คาว กินได้ทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีก้าง
อืม
ถือว่าใช้ได้ อันนี้เป็นยำแมงกะพรุนใช่
แมงกะพรุนอืม
กินแล้วเด้อ อร่อย อร่อยอ่ะ เขายำกับน้ำมันงา ถ้าใครกิน ภัตตาคารจีนที่เมืองไทยก็คงจะได้เห็นอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นหมู ที่ ราดมากับครีมซอสนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะ อร่อย จะบอกว่าตรงเนี้ยที่ตักมา มันเป็นแบบโคเพลทอะค่ะ ก็คือทุกอย่างเย็นหมด
อืม
ส่วนถาดร้อนก็จะเป็น2อันนี้ค่ะ
ชิมเนื้อนะครับ
เป็นไงอร่อยไหม อันนี้เป็นเนื้อย่างกริล
อืมอร่อยเลยอร่อยเลยอืมนิ่มมากอ่ะ จะบอกว่ามันมีความคล้าย A5 เลยนะ
หรอ
อืม นิ่มอยู่ ชิมแซลมอนแล้วกันนะ แซลมอนนะครับ
อันนี้แซลมอนลมควันเนาะ
อืมอืมอันนี้ไม่ลมนะอันนี้ลม
อันนั้นแฮมนะมาแฮม
อืมแฮม ก็โอเคนะ รสชาติตามปกติทั่วไป
จะบอกว่าอาหารที่เนี่ยค่อนข้างหลากหลาย เพราะว่าเขาเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ แล้วก็
อืม
มีทุกสัญชาติเลย มีทั้งร้อนและเย็น มีทั้งดิบและสุกนะคะ ก็เป็นวาไรตี้
เป็น international ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่พี่อบต้องใช้ตรงนั้นก่อน ใช้ตรงหยักๆเนี่ย
อืม
กึกเข้าไปก่อน หมุน ถูกต้องค่ะ น่าจะอีกกึกหนึ่งไหม ระวัง โอ้
อืม
สวยงามสวยงาม
<laughs> เอาละครับ
ผู้ชายแกะปูเป็นนะคะ
จิ้มนี้นะ
หายากมาก <laughs> ผู้ชายแกะปูเป็นแต่ไม่เคยแกะให้ผู้หญิงนะคะ
แกไม่เป็น <laughs> เมื่อกี้ก็ฟุกได้
ฟุกได้เพราะว่าถ่ายใช่ไหม
อ่า อืม
เนี่ยเขามีไม้แคะปูมาไงพี่โอ
เดี๋ยว
ถ้าคนแกะไม่เก่งก็แนะนำให้เนี่ยค่ะ
งาน
ให้เอาตรงเขาเรียกอะไรอะก้ามปูนะปูหนึ่งตัวจะมีก้ามปูแบบไม่เยอะแต่มีขาเพียบเลย
อืมก็ รสชาติก็ธรรมดานะ
มันก็คือปูใช่
เย็นๆ โอเค พอกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พวกเราไปกินก่อนนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะก็เป็นในส่วนของล็อบบี้นะคะ เราสามารถมาหยิบชุดยูกาตะบริเวณนี้ได้ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงกันก็จะเป็นทางเข้าออนเซ็นนะคะ ก็จะมีป้ายแยกระหว่างผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะ ในส่วนของล็อบบี้เองนะคะ นอกจากจะมีจุดเช็คอิน มีเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ย ก็ยังมี ข้อมูลต่างๆมากมายนะคะ รวมถึงห้องพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยสาวแซ่บขอเรียกว่าเป็นห้องสันทนาการนะคะ เพราะว่าภายในห้องนี้นะคะ เขาจะมีจุดที่ให้เราเนี่ยมาตักน้ำแข็งได้ มาตักเครื่องดื่ม ชากาแฟนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ complimentary ให้ผู้เข้าพักเนี่ยได้รับประทานฟรี รวมถึงมีไมโครเวฟด้วยนะคะ แต่ถ้าเครื่องดื่มที่ให้ยังไม่สาแก่ใจเราก็สามารถมากดจากตู้กดซื้อเพิ่มได้นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดเลย ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็เอาไว้นัดเจอพบปะนะคะ รวมถึงห้องสูบบุหรี่ด้วยนะคะ ใครที่สูบบุหรี่ก็ต้องมาสูบที่บริเวณชั้นนี้นะคะ ก็มีที่นั่งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เผื่อบางทีเราไปแช่ออนเซ็นเสร็จแล้ว แล้วก็มานัดเจอกันที่ห้องนี้ได้นะคะ เขาก็ตกแต่งจำลองแบบว่าให้ความรู้สึกอบอุ่นเนาะ มีการแบบว่า decoration เป็นวางถ่านเป็นแบบเตาไฟกองไฟนะคะ นอกจากนี้ยังมีเก้าอี้นวดบริการนะคะ แต่ว่าเป็นหยอดเงินนะ ก็ใครอยากใช้ก็เตรียมเหรียญมาให้พร้อมหยอดแล้วก็นั่งนวดรอคนที่เข้าออนเซ็นนะคะ หรือว่าบางทีเราอยากจะมานั่งจิบชากาแฟพักผ่อนหย่อนใจก็ตรงนี้ก็ได้ค่ะ วิวจากห้องอาหารนะคะ สวยงามมากเลยอ่ะ ถ้ามีแดดออกก็คงแบบว่าฟินเลยนะตรงเนี้ย Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาดูหน้าตาอาหารเช้านะคะ สาวแซ่บคิดว่าสาวแซ่บตักมาเกือบครบแล้วนะอันนี้ก็เป็นสลัดนะคะมีข้าวอากิตะโคมาชินี่แบบอร่อยมากมีซุปมิโซะนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นการรวมเพจนะคะทั้ง เมนูเย็นแล้วก็เมนูร้อนนะคะก็มีแฮมชีสมีไข่หวานญี่ปุ่นมีนิโมโนผักต้มนะคะซอสเซจเฟรนช์ฟรายแม้กระทั่งติ่มซำแบบจีนก็มีด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกับข้าวที่ใช้กินกับข้าวสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเมนไทโกะนะคะแล้วก็ ไชเท้าลมควันนะคะมีสาหร่ายมีรากบัวมีเห็ดฮิชิกินะคะนอกจากนี้ถ้าใครชอบสไตล์อเมริกันเนี่ยเขาก็จะมีไข่ดาวเนาะเป็นแบบนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะเป็นห้องบุฟเฟ่ที่แบบกว้างมาก ส่วนด้านหลังก็เป็นวิวของรีสอร์ทนะคะที่สาวแซ่บนั่งคือวิวดีมากๆนะคะ อาจจะรีวิว แบบรวบรัดนะ <laughs> เพราะว่ามีเวลาน้อยมาก โอเคก็คิดว่าอาหารเช้าเนี่ยไม่น่าจะแตกต่างจากที่อื่นเนาะเพียงแต่ว่าที่เนี่ยมันแบบวาไรตีดีมากๆนะคะ
อร่อยมากเลยครับแกงกะหรี่ก็อร่อยนะ
อืม
อันนี้ก็ออมเล็ตก็อร่อยนะครับ
อร่อยจนเกลี้ยงจาน
scrambled egg ก็อร่อย
ใช่
อืมใช้ได้ครับ
ถือว่าโรงแรมเนี้ยอาหารดีเนาะทั้งมื้อเย็นแล้วก็มื้อเช้าอะ
อืม คือไม่คือก็คงตามราคาแหละตามราคาโรงแรม
เออ
ก็
ก็คือถ้าใครแบบตัดสินใจมาพักที่นี่แล้วแบบลังเลว่าเออจะกินอาหารดีหรือเปล่าอะเราว่าคุ้มนะเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟต์แล้วมันก็มีหลากหลายสัญชาติอะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ตอบโจทย์คนที่แบบบางคนไม่กินปลาดิบบางคนกินปลาสุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือที่เนี้ยตอบโจทย์ครบแล้วก็กินได้ทุกเพศทุกวัยพวกขนมหวานเขาก็โอเคอยู่
อืม
โอเคเดี๋ยวให้พวกเรารีบไปกินก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ